สวัสด, <ITY> ดีคร,รับผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับเพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆ บางคนประสบความสําเร็จซ้าๆบางคนมีความรักต่อเนื่องสมหวังซ้ําๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรดสองเกรดสไม่เคยได้สี่เลยทําไมเป็นอย่างนั้นบางคนค้าขายเจงแล้วเจงอีกเจงแล้วเจงอีกทําแล้วไม่สําเร็จบางคนที่เป็นคนที่ทํามาค้าขายระหว่างประเทศส่งออกส่งออกอยังไงก็กําไร บางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุนไหนจะมีเรื่องของแม่ค้ามีเรื่องของเกษตรกร,กรทําไมเกษตรกร,กรบางคนปลูกพืชอะไรเจ๊งตลอดทําไมเกษตรกร,กรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอดมันเกิดอะไรขึ้นมีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรับ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงบุมมีแขนเป็นรากเหมือนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับแขนเนี่ยเขาเรียกว่าแอ็กซอนนิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์มีแขนขายืดออกมาเหมือนใยแมงบุมเหมือนรากต้นไม้มหาศาลเลยไอ้แขนขาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับมันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ยด้วยการติดประจุฟไฟฟ้าเวลาสมองคิด เครียดกังวลสมหวังผิดหวังมันจะส่งกระแสไฟฟ้าวัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะเชื่อมต่อระหว่างเซลล์เป็นล้านเซลล์ในสมองส่งกันไปส่งกันมาแบบที่เห็นอย่างนี้ครับเมื่อเราคิดด้านลบคนมีความเครียดค้าขายแล้วเจ๊งคิดแล้วเจ๊งเจ๊งตลอดมันก็ส่งกระแสลบฮะคือเซลล์ที่ออกมาเนี่ยครับมันเป็นเซลล์รับรู้ว่าผิดหวังเครียดเศร้าลบ เซลที่ส่งออกมาเป็นประจุไฟฟ้าไงนะครับเชื่อมต่อกันตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งต่อกันเป็นโครงข่ายเป็นละล้านเซลล์ยิ่งคิดลบยิ่งผิดหวังเสียใจค้าขายแล้วเจ๊งทําการเกษตรแล้วเจ๊งเรียนหนังสือไม่เก่งผิดหวังในความรักเงินเดือนไม่ขึ้นงานแป๊กเรื่องขั้นต่างๆไม่ก้าวหน้าคิดอย่างนี้ซ้ำหนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนิวรอนใหญ่ขึ้นฮะ จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรงเมื่อมันแข็งแรงเสร็จคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่ายเศร้าง่ายคิดอะไรก็ไม่ประสบความสําเร็จพราะสมองเขาคิดว่าเขาทําไม่สําเร็จและนิวรอนที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยครับเขาใส่สีเข้าไปให้ดูง่ายๆเนี่ยนะับมันทําให้กระบวนการในการส่งถ่ายข้อมูลในสมองของคนรับรู้ว่าทําอะไรก็ไม่สําเร็จนะปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขามีกระบวนการคนระับ มีกระบวนการปรับทางเดินของนิวรอนในสมองใหม่เขาเรียกว่า neural pathway ทำเส้นทางใหม่ให้มันกระบวนการกลไกเขาเนี่ยเขาจะเข้าไปปรับฉากต่างๆในสมองเหมือนไปรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ข้อมูลในเครื่องใหม่ Delete บางอันทิ้งจัดเรียงไฟล์ใหม่ฮะแล้วก็ทำทางเดินของนิวรอนเนี่ยใหม่ ทันทีที่คนคนนั้นคิดบวกมีความหวังอนาคตว่าจะโตถ้ารับรชาชการก็จะก้าวหน้า4 5 4 6 4 7 4 8เงินเดือนก็จะขึ้นโบนัสก็จะมาคนที่เรียนได้เกรด2 3ถ้ามีความคาดหวังว่งาวันข้างหน้าจะได้4หรือได้ A ปรับทัศนคติตั้งความคาดหวังใหม่แล้วคิดเรื่องบวกทําทุกวันนะครับเขาบอกทําทุกวันลองแค่หนึ่งอาทิตย์คุณผู้ชมฮะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านิวรอนในสมอง เริ่มแตกรากแขนงใหม่เป็นแขนงบวกลองดูนะครับมันจะแตกรากออกมาเป็นแขนงคิดบวกเป็นความสมหวังความชื่นใจชื่นชมเห็นไหมฮะรอยต่อระหว่างแขนแอคซอนเนี่ยมันสื่อด้วยกระแสไฟฟ้าที่มีโวนขนาดเล็กมากพอมันคิดบวกเซลล์บวกจะจับกันหมดเป็นกลุ่มเดียวกัน ในสมองก็จะแตกแขนงเป็นด้านบวกเกาะกรมเป็นล้านล้านเซลล์ส่วนแขนงลบที่เคยผิดหวังเสียใจซ้ําๆเนี่ยเมื่อไม่คิดหรือป้อนความพิดใส่สมองแขนงพวกนี้เนี่ยครับมันจะกค่อยหดตัวหดตัวเหี่ยวและตายเหมือนกับต้นไม้ไม่ถูกรดน้ำท้ายที่สุดแล้วรากเน่าใบร่วงกิ่งหายแล้วตายในที่สุดคนคนนั้นก็จะมีแต่ความสุขมองอะไรเป็นบวก นี่คือความลับครับเขาบอกเศรษฐีนักธุรกิจนักกีฬาดังๆของสารอเมริกาใช้กลไกนี้ฮะฟื้นจากจมดินลุกขึ้นมายืนแล้วกระโดดขึ้นได้การคิดบวกสร้างเซลล์ในสมองใหม่จับขั้วใหม่เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ใหม่หมดลองไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับเขาเปรียบเทียบอย่างเงี้นะครับสภาพสมองของคนกับิวรอน ในสมองของคนเนี่ยนะครับเวลาคิดบวกขั้วแต่และขั้วบวกมันจับกันมีเป้าก็คือเราจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จเมื่อมันจับกันเนี่ยเขาเปรียบเทียบภาพเหมือนกับตอนแรกแรกคิดบวกเนี่ยมันอาจจะยากนะครับจะมีอีกภาพนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างภาพพยนต์ลองไปดูนะครับตอนแรกแรกเนี่ยดูมันยากเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือการสาธิต เวลานิวรอนมันเชื่อมขาเข้าหากันฝั่งหนึ่งเป็นนิวรอนบวกเชื่อมไปยังขาบวกเหมือนกันแรกๆเนี่ยมันเส้นเดียวพอคิดบวกซ้ําๆมันจะมาหลายเส้นเห็นไหมฮะทางเดินที่เคยเดินยากเริ่มเริ่มง่ายขึ้นเห็นไหมฮะมันเริ่มพาดวางทางเดินเริ่มใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปง่ายขึ้นเมื่อไปง่ายขึ้นเรียนรู้เยอะขึ้นสมองมีแต่เรื่องบวกท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คนนี้จะประสบความสําเร็จฮะ นักกีฬาเทนนิสชื่อดังของสหรัฐเอ็นหัวเข่าขาดอยู่ในสภาพที่หมอบอกเกินจะกลับมาเล่นกีฬาได้หลังผ่าตัดเสร็จใช้กระบวนการเรียนรู้คือ NLP ไปปรับนิวรอนสมองใหม่กลับมาเป็นแชมป์คว้าเหรียญไปหลายรายการนักธุรกิจหลายคนล้มเมื่อตอนดอทคอมฟองสบู่แตกเข้ากระบวนการ NLP โปรแกรมกลับมาล่ำรวยอีกรอบหนึ่ง นี่คือความลับของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าให้กลับไปบ้านแล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสาครั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นคิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องเวันเพียงแค่7วันเวลาเจอเรื่องรบให้ตัดทิ้งรับรู้ว่าไม่เอาคิดแต่เรื่องบวก7วันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์ เราใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอปซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นนฮะเหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่จากเส้นทางน้ำเดิมที่เดินแต่ลบๆคเครียดๆเศร้าๆเป็นทางน้ำใหม่มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นและแข็งแรงขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมดูครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ ถึงประสบความสําเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสําเร็จได้แต่ทําไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่นเป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่นเป็นเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่นเพราะในสมองของเรามันสร้างไอตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยนลองไปทําดูครับคุณผู้ชมครับเขาบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าความคิดลบๆบ,บความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไปมีเรื่องที่